อิจฉาเขาก็ว่านั่นเถอะ
อีสานจากไหน
มันบ่มีปัญญาไหมว่าว่าเอากินเอากินเฮ้ย
ปัญญาหยัง
โอ้ยกินมึงนี่แต่เล็ตน
เอาเนี่ย
โอ้ยเล็ตนเป็ดเดยยังง่อยคอนซอนไก่ตีนเป็นเป๋ตีนเป็นเป๋ตีนเนี่ยก็บ่ถึง
เออ
แต่เบิ่งเสียให้
เออเอาไว้ เฮ็ดจังไดเอาใส่มาเฮ็ดมันบ่มีตั้งวันต่อสิกวนถิ่มได้ปีหน้านี่ให้มันสมกับหน้าผากนี่
ไปใส่มือผมจะได้มาสั่งมามันแท้
โอ้ยมันบ่แม่นผมบ่มันมันเป็นแนวนี้เองพ่อแม่พาเป็นเป็นน้ำซุ่มน้ำสะแนนเป็นน้ำเผาน้ำพันคนพันนี่พันนี่
จัง อ๋อ
หลงดีใจมืดไว้นึกไว้หมาพันปักกิ่ง
ยังว่าคนน้องจะของสิ
วาดว่าล่ะเพิ่นคนล่าเรื่องแจ่มใสจิตใจเบิกบานบ่เจ็บบ่ป่วยเลยบ่น่วงหัวมวนไปเรื่อยได้เดียวนี่
บ่หูอย่าเดาหน้าไว้ผิดมัด
พี่จังได
ข่อยเห็นพ่อตายแล้วคือว่าไข่ของห้อยป่วยไข่ขิงมอนไผสิหอมปัวคือข่อยป่วยอยู่ลักษณะสูงเงิน
เจ้าน่ะบ่
เออ
ป่วยจังได
นอนบ่หลับหนวกหูอยากไล่เสียสุขภาพจิต เมียมันเถียงกันแต่แต่ข่อยไปอยู่น้ำเขาเดี๋ยวซ้ำเป็นขี้ขาเงินตื้มมันตัว
อืม
ตื้มจังไง
ตื้มหยัง
มันจะว่ามวนจะเทียที่มีแต่หายแต่จมแต่ดาตัวตื่นขึ้นมายามเช้าตาพระท่านมื่นปากจมไม่ค่อยเลยตัว
จมหยัง
แต่มือเศร้าใส่ตะไบแตงเล็บปุ่นมันจะมาแทงเขากลางเล็บมือมันเป็นความกูจะนั่งหัวขวนมันจักมือให้มันสะไตกู
เอ้ยอย่าเว้าหลายเขาเสริมสวย
สิไปเสริมแล้วในหมู่บ้านน่ะก็แม่นเล่าละงามก็มัว
งามเท่าได้แห่งได้หนาเท่านั้นตัวผัวมีเมียงาม
โอ้ยเศร้าๆมันฟังบ่ขึ้นเลยอย่ามาอ้างคอนี่แต่นาเดียวคอกะขี่ข้าล่างพ่อตายแล้ว
มันคนละนาได้ไอ้
แม่แล้วคนขี้ขาน
โอ้ยอ้าวมันเหลือเกินนี่แพงมาได้ก็ซื้อคันบ่มีก็ไปเซ็นเขาไว้พอเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสิล่มสิตายเขาขึ้นเราครึ่งนึงครึ่งนึงขายเอาเงินไปจ่ายค่าเครื่องสำอางเขายังบ่พอเฮ็ดเบิ่งจีเรา
โอ้ยเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ซื้อเขาตัวอย่าแก้มแดงงามแหม
เฮ้ยมักสีแดงบ่ได้ซื้อเด้อ
สิไปเอาเฮ็ดมาแต่ไส
เศษย่อมสาดย่อมผือวันแห้ง
เอ้า
ลายจะเฝ้าเทถิ่มเนื้อหัวจุ่มปูดลงไปโลดเพราะมันแดงเขาแต้หูปีกได้ตัว
ห่วยอันละขอบตาดำเสียวหยังเด้อ
ขอบตาดำก็ถอยเสียมอเตอร์ไซค์ผู้ใดเขาก็บ่แพงเลยบ่หวงเลย
ห่วย
ยกขวดปั๊บท่าเบาตามดำมันก้อนมาหนึ่งใหญ่เสียก็คักยางพาบ้านมันไกลเงาเหมือนขวากกันเลยตัว
เจ้าเว้าในเจ้านั่นเท่าขี้ที่
ขี้ที่ยัง
เท่านี้ก็บ่หวงอันก็เล่าค่อยตัวขี้ตาตัวจ้อยจ้อยด้วยพี่น้องเท่านั้นก็มาหวง
แม่นแล้วจะไม่เห็นยามมันโซ่ คอยซื้อมาที่แรกปัดกี่ทั่ว อ้วนวันหมักต้นบีบกับบุ้มเลยเว้ย
เอ้าสมัติสิจ้อยแท้สั่น
มันมันมีเวลากินยา
เอาคือบ่ให้มากิน
ไปจูงเมื่อบ้านคอยดูนี่แล้ว
เห็นบ่
ไกลปานใด
ยี่สิบกิโลแล้วจากบ้านเมียไปหาบ้านพ่อว่าเนี่ย
เออ
ขาดหน้าอยู่ดีๆเขาไปคือว่าไอ้นี่ละคอย
หือ
เลี้ยวว่าเลี้ยวตั้งหัวในหน้าให้นั่น
อืม
ได้คว้างเดียวก็เอาเล่น
เออ
ตอนกลางให้หน้าคิดพ่อมาหันคักๆแล้วก็วดแอกเหยียบลงในขี้ตม
เออ
ประตูเมื่อบ้านบ่แม่นหน้าพอเขาหรอกวะ
โอ้ย <laughs> มันส่วนกล้วยมัน
แต่มันติกินงาเขายังบ่ให้มันกินมึงติกินลงอีตีงาแง่ๆเดี๋ยว
โอ้
พูล่ะ
สั่งหอดหญ้า
ฮอดบ้านฮอดเฮือนเจ้าของ คำพอดีผูกไว้แต่ลางเฮียนตื่นมายามมาเช้าคิดพ่อเมียเขาก็จูงกลับขึ้นมาอีก
อ๋อบ่ทันได้กินหญ้าซ้ำ
ฮอดบ้านเมียอีกคำอีกเมียเขาก็ได้อีกมาที่เสถตาตีบคือบ่เฮ็ดเวียกเขาก็จูงกลับอีก
อ๋อบ่ได้กินหญ้าจักเทื่อที่ซั่นนี่
อืมกลับไปกลับมาทางเสียนั้นซ้ำข่อยสมาทานได้ผู้เดียว
โอ้ย ว้าย
ก้นตวงวุ่นๆไปอีกแล้วนิ่งหนองตูงอกก็ว่า จักจอยบ่จอยจนบ่มีแห้งแกงหาง
เอาหายุ่งกัดเฮ็ดจังได
ก็จับแกงให้มันเอาแล้ว
โอ้ซอยกัน
จะตารับลงเราก็มื่นบ่ขึ้นแม่เหมือนแห้งปานใด
เออ
ดึงต้อยเลยโจมข้างกายกันหัวหันใจเกี่ยวเอียงสลาเอ้ย
เออ เอาเอาเอียงใส่มาเขียวบ่ได้กินหญ้า
แล้วตัวมันก็เฮ็ดไปแต่ละ
อ๋อ
อ้ายจ้อยไปนั่นเจ้าคือว่าขายถิ่มซะ
โอ้ยข่อยว่าสิขายข่อยบ่กล้าว่า
ฮะ
ใจบ่ดำเพราะมันอยู่น้ำโดนโพดคำทุกคำยากเอิ้นคู่กำภาคสอง
เออ พระอ๋อซื้อหนังตัวนั้น
จักจอยไปจอยบืนคาดบืนไทยบ่ไหวอ่ะ
เฮ้ยมันก็บ่ไหวเหรอจ้อย
เออ
พ่อปลดจากคาดจากไทยปัดยางไปงอบงอบเจ้าของน้ำไปจอบหาไสก็บ่เห็น
เออ บ่แล้ว
มืดมือมืดเว้นหาไสก็บ่พอบัดสิพอเห็นนอนน้ำเป็นหูสั้นพีวีอยู่
อืม เออแน่
ข่อยกาว่าสิลงไป
แน่
ล่างมาขี่มันยางนี่งอบงอบอีตู่พี่ปอบมันบ่อยควบมือมือข่อยว่าสิว่าจังซี่ดอกเอา
แล้วไป
แต่ว่าสิไปล้างมาขี้
อืม
บาด
อืม
อายจะสปาดูปานำไรป่าเมียเขาจะอายคน
เออแม่น
ลึงเลยตา
มา
เออ
ดีดีมาเฮ็ดน้ำข่อยจัง
ดีจังได
เขากำลังนิยม
ย่อมใส่
โอ้ยว่าแต่จะข่อยไปย่ำไหนเลยโอ้ยมันดำหน้าเจ้าก็อุ้มมัดกาเบิ้งข่อยหมดทุกคนในเศร้าดำหน้าผมเลยกินเขาอยู่ก็เศร้ากินเขาจำป้นข้าวถวยบ่ออกเลยเบิ้ง
เฮ้ยถ้าตาตีถ้าพี่บ้าถ้าปัญญาอ่อน
ยังเขาเงือดตัวนั่น
เงือดพี่บ้าบอกเขาว่าพื้นเจ้าตัวนั้นน่ะ
เออ
ถ้าตาตีไปอีกแล้วถ้าตาตีปาเมียอีกแล้วเขาเอาตัวนั้นน่ะ
น่ะ
นี่บนก็ว่าก็ว่าเขาอุ้ยกูมาเงือดแต่อุ้ยบน
เฮ้ย เดี๋ยวมันเงินที่พอพูดแล้วก็ลาป่าเมียซื่อๆ
ว่ามันซ่อนคือสิเงินอีพ่ออยู่เด้อ เออ
<laughs> ป้าบัดนี้ขอบ่รับผิดชอบครอบครัวเจ้าเด้
เออ
ยังอ่ะ
อ้าวใส่ว่าสิแต่งงานลูกสาวเอาลูกเขยสิให้ข่อยไปแจกการบัดนี้จ้างข่อยกับบ่ยางข่อยจะอายคน
โอ้ยข่อยพิมพ์การแจกแต่ผู้ว่ามาจีบลูกสาวของมือที่แรกคน
เอา
ก็เป็นบ้าหลายเจ้านั่น
จัง
เห็นผู้บ่าวมาหาลูกสาวก็สิพิมพ์การ์ดลัดโลดหาเขาบ่มักก็สิบ่ขายหน้าบ่
โอ้ยคนเฮาคันบ่มักบ่ฮักกันบ่นำฮอดบ้านฮอดเฮือนดอก
บ่
เสื้อข่อยนี่
แม่นบ่
เห็นพอกันอยู่กลางทางตาเดียวยังบ่เลียวเบิ่ง
เออ
ล่องถือตาต้องใจอยู่ไกลไปได้ก็จับ
โอ้ย ห่วย เจ้าสิท่านหูซื้อเขาบอกว่าเจ้าบ่าวซื้อหยังสิลงการว่าจังได๋
มองสิลงซื้อเจ้าบ่าวเฮาก็จุดจุดไว้ก่อนเอาบ่เคยพิมพ์สิซ่องผ้าป่าเดี๋ยวนี้
ปาด บ้านนั่นตัวนี้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเจ้าสิเลี้ยงฮอดมือตายพุ่นติ
เออ
ดีบ่ยังต้องมีคนมาขันเลี้ยงขันเกียซอยนั่น
เออ
แต่ว่ากับแมนอีหลีเด้พี่น้อง
เฮาเลี้ยงได้แต่เขากับน้ำซั่นตัว
แม่น
แมน
ส่วนหัวใจสมัยสิเลี้ยงเขาได้
บ่แล้ว
เขามักเขาฮักกันพระสูมาขอเขาก็พอใจได้ข่อย
แหมมาสู่มาขอเพิ่นจะได้ค่าดองมาซะแน่เห็นผู้บ่าวมาพิมพ์การลัดอีจะมันเห็นแก่เงิน
โอ้ยข่อยบ่มคนหนาเงินปานนั้นนี่ล่ะเงินทองของนอกกายบ่ตายหาได้หลายกว่านั้น
แม่นบ่
ข่อยคิดว่าหัวอกข่อยแต่จะเข้าไปมักแม่เขาตะกี้
เออ
เป็นจังไดอายเว้าสู่ฟังแหน่
เอา
เขาเจ้าว่าข่อยทุกข์ข่อยยาก
เออ
เออ
ไปน้ำไหนเขาเจ้าก็อุ้มหมาไต
โอ้ยตะลุตน
อ๋อ
ข่อยก็แล่นขึ้นขั้นหัว
แท้
เอาละวิทย์บ่ล่ะเอา
วินต้องปนาว่าหมาหน่อย
เออแค่แน่มาหน่อย
ขึ้นขั้นหัวดูต้อดูจนว่าขั้นหัวเหลี่ยมว่ามันดำมีด
โอ้โห
อ๋อ
ไปเที่ยวหลังอีก เขาเจ้าอุ้มหมาไตอีก
เออ
แล่นหาขั้นหัวจังได้ก็บ่เห็น
เอาคือบ่เห็น
อุ้ยมาตั้งกูแห้งแต่เขาจะมาขั้นหัวนี้แล้ว
โอ้เขาสร้างหลาย
ตายแล้วขอแล่นอ้อมเฮือนตั้งสองหอบสามหอบโอ้ยกูจะมาตายย้อนหมาเฮือนนี่แล้วโอ้ยเสครับคุณหมาที่เขาลบเว้ามวนปานได้มันก็บ่ฟัง
เอาสิไปญาติมันยังกะละมาหน่อย
แม่มันมานำที่
เออ
สวยบ่เจ้าบัดอ้ายเอ้ย
ฮักกูคักว่าตายตักเอาเอาตัวรอดแล้วก็โดดขึ้นต้นบังฮุงสันตัว
เอาล่ะ เออแค่แน่
มันมีงาจับงานางเศร้าอยู่ติ
บ่ใส่งามันดอกขึ้นไปวิทย์แล้วหมาก็สิแล่นกายสิเด่น
โอ้
เออ
สลาดเถอะตาตีมาก็เลยเลี้ยงกายตีวะนี่
มันพาลูกมานอนอยู่เงาฮุงเลย
ห่วย
มันมานอนหยังอยู่หั่น
ก็มองมันออกลูกแล้วมองหัน มันมันขวดเป็นผงข่อยลืมเบิ่งผงมันก็ยังวะ
ไปฆ่าเบิ้งผงมันจะกัดข้อเจ้าเร็ว
งานที่ละโอ้ยกูมาขึ้นทางตันคักแต่น้องบาดนี่
วงไม้ไม่ก่อน
เออ
โอ้ย
ปีนก็ขึ้นปีนขึ้นบ่ได้
เอา
ปวดแขนตูดลงหมาเลี้ยวเบิ่งกับปีนขึ้นอีกโอ้ย
เอา
เจ้าบ่สลาดได้ไอ้เจ้าลืมขึ้นพ่อปีนขึ้นไปสูงๆที่ล่ะเอามือปิดเอาบ่ฮุงดึกใส่หัวมันกับผ้ากระแตกหนีเลย
แต่เครื่องต้นมันก็เอ็นจังสี่แล้ว ไม่ติขึ้นไปได้จังไหน
เออลืม
กอดอยู่หันที่สนี่
เออ
อืม
โอ้ยจะมันทนถูกทรมานเอาเอ้ยเทสีสอดเต่าอีพอกเลย
อยู่จนสอดเศร้าไปนั่น
ป้า
มึงเจ้าเคยเห็นกระป๋อมนอนบ่
เห็น
งาใหม่มันยังออกทางหางไอ้เนาะ
เออ
เออ
อันนี้ต้นหุงสั้นตีลี
เออ
ข่อยก็เงือดข่อยพ่อตายอยู่เด้
เออ
โอ้ยมาสร้างอยู่ได้ก็รอก็ยัง
กอดแล้วบ่มันอยู่สันบ่
อืม
เจ้าบ่จังนอนที่ไอ้
รับข้าหัน
เซฟเลยบาดเนี่ย
หูเมื่อขึ้นมามันพาลูกหนีเหมืองบุ
เออ
เมื่อตาไปเบิ่งคนปัดที่โทษคนเบิ่งข่อยวันเบิ่งบังไฟวัด ผู้จีนึงก็เจ้ากระทวงฮะนิ่งน้องรักบักฮุงเขาว่า เราบักฮุงพอมั้งติมาไล่กัดกูตั้งแต่เมื่อคืน
เออ
เจ้าคือบ่ลงมาเขาว่าแขนกูจังเนี่ย
โอ
โอ้กอด
เมาลงทำไมวะก็เจ้ามักงัดแขนเขาออกต้นหูหักเปาะ
เออ
โว้ว
หลอกมันไว้เลย
เออ
ความย่านเห็นบ่
แมน
โอ้ยข้ามันหักตอนช่วงระยะหมาแม่ละอ่อนอยู่หันละบ่มีหมองเงียบดอกจักแขวแม่แขวลูกโอ้ไปหาหมอหน่อยหมอหมดปัญญาเลย
ไว้
คัน
เฮ็ดจังได๋สั่น
บ่มีหมองเงียบเฮ็ดจังได๋ไอ้
พายางห้อยโยนเขาวัดโลด
บ่บ่บ่ปานนั่นดอกเพราะลูกมันบ่มีแขว
เออ
มันบ่มีแขวมันเรียกข่อยกันนักกระเดียมอยู่เด้
<laughs> แม่กัดลูกเลี้ย
เออ
เออ
สันดอก
นี่สันเด้อืมก็ข่อยสิบ่กล้าเรียกค่าสินสอดแพง
โอ
โอ้้ใครแน่
เกิดเฮาไปอยากได้ตั้งแต่เงินอยากได้ตั้งแต่ทองเรียกค่าสินสอดแพง
เออ เออ
เขาบ่มีเงินแต่งเสียบังคับให้เขาขายให้ขายหน้าเขามันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้คิดถึกคิดถึก
ลูกเขามันยังมักเขาอยู่เกิดเขาแล่นน้ำกัน
เออ
อายคนบ่ผู้พ่อกับแม่
แม่นแล้วอืม
เออแม่นแม่นแม่น
ทำลายประเพณีไปนำฉะนั้นแล้วประเพณีอันดีงามเฮาพากันอนุรักษ์ไว้
อืม อืม
เออ
มาสู่มาขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ออกหน้าออกตาคอยกับพ่อพ่อใจ
คิดถึก แมน
คันอยู่น้ำกันไปคอยเฮ็ดคอยสั่งคอยแปลงเฮ็ดบ่แม่นแลนบ่เพียงก็คอยบอกคอยสอนกัน
เออ
อย่าไปลงไม้ลงมืออย่าขาอย่าตีกัน
มันบ่คำบ่คูณ
เลี้ยงบ่หอดกอดบ่มันลูกข่อยส่งขึ้นมา
แมน
อย่าไปขาไปตีเพราะว่าข่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่เคยขาเคยตี
โอ้ยคือถึก
แล้วก็ลูกข่อยบ่เคยสั่งปัญหาพ่อกับแม่นักอกนักใจจักเถื่อ
อืมจะมันดีโอ้ยพอแน่นี่ดีสิได้ลูกเคยดีหรอกอันเจ้าคิดค่าดองเขาเท่าไหร่ล่ะเอา
ถึกๆนะ
จักพัน
แสนห้า
แสน
โอ้ยแมงจ้อยหามึงลูกมึงตกสั่งที
เอา ไม่ยังล่ะ
อุ้ยจะมันส่งกูเฮีย
อ๋อห้องแห้งแท้
พี่น้องเอ้ยให้หุ้ยคักๆซะเถอะ
ฮะ
ขนาดแสนหาแล้วยังว่าบ่แพง
เออ
อายบ้านข่อยแสนหาแตงเมียได้สี่คนแถมง่วยอีกสองตัวแล้วแต่สิขาบ่ขา
แม่นแล้วบ้านเจ้ามันเจียวแต่พ่อไปแลกก็ได้
เอา แม่ยิ่งเป็นง่อยสมมติมันสิถือแท้
บ่ราคาตกวังน้ำท่วมเนี่ย
บ่นึกว่ามันเป็นง่อย
กินกันตายพักบุ้งยืนน้ำมาท่านนะกินมันเจียวแต่พ่อไว้ก่อน
อ๋อหาซื้อบ่ได้
เงินบ่ได้มีบ่มีลูกสาวเนี่ยเต็มที่แล้วมีแต่ลูกไส้
เออ
อันควรมันเจียวแต่พ่อทิพย์ไม่กูกันตายในสูงเหมือนกัน
โอ้ขอเขา
พอน้ำลงเดี๋ยวไปถามบางทีเลยราคาอยู่ดาววี่พุ่นนี่
อื ม ก็ดีคือกันนั่นล่ะเอาโอ้ ค่าดองเฮาแพงปานนี้เฮาจัดการแบบใหญ่โตมโหฬารเอาให้ซาไปทุกร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ทุกมุมเมืองแห่งเลย
ค่าดองบักแพงเลี้ยงใหญ่โตเลยสั่งโต๊ะจีนมาเลยเลี้ยงโต๊ะจีน
เอา บ่เลี้ยงคนเด้อ
เอ้าก็เลี้ยงคนนั่นละ
บ่เด้ขอยได้ยินว่าเลี้ยงโต๊ะเด้ว่าหั่น
โอ้ยเท่าตาตีบ
ฮะ
เอาโต๊ะจีนมาตั้งเต็มเดินบ้านเซิร์นแขกมากิน
เออ
เว้ย
เลย
เศร้าๆสู่ปูสาดไว้แล้วท่าน
เอา
ปูสาดดีกว่า
ปูสาดหาแขกไปไทมาเสียข้าเจ้านั่งใส
เอาก็นั่งสาดตะปูให้นั่งแน่นบ้อนปุยเตะตะก้อเลยนั่น
หูอยู่นั่งสาดมาสิได้ย้อนขา
เว้ยจากย้อนขากลับไปนั่งขั้นหัวพอเลยเว้ย
เอา
มันคือบอกไปจังซั่น
ปูสาดให้นั่งไปได้ยังสิถามหาหมองย้อนขาอยู่ ปูพื้นได้ก็สิขุดหลุมมองหันท่านบอก มักหลุมเลยไล่ลงสั่งฝาปิดไว้เน่าเป็นปลาแดกมันตะเลยเว้ย
โอ้ยแม่นจังซั่นนี่ไอ้ลูกหนวดละว่าสิเอาคุณเลยหน้าไปตำนังตั้งน้ำจังไหน
สิไปตั้งเห็นหยังองแดงร่องน้ำฝนเต็มพอลอไปแหละอยู่พุ่นเลย
โอ้ยแต่พี่บ้าเอ้ย
ยัง
บอกตัวเองเป็นตาสั่งไปตัวนั้นแขกกินข้าวอิ่มแล้วสิย่างน้ำกลนกันรวยรวยไปกินน้ำองแดงวันนี้ไหม
เออขันขี่ขันย่างไปกินสิต่อสายยางไม่ดูดกินคือเลี้ยงหมูพันนี่หรอก
โอ้
เกิดน้ำอยู่องแดงมันเหมือนเรา
น้ำสางมีกระตักกินน้ำสางเม็ดน้ำโยงมีเขาก็โยกินท่านตัว
ฟังตี้ฟังตี้จังสิบ่บริการแขกนี่ไหม
เฮ้ยเอิ้นมากินหอดเงื่อนหอดสั้นบุญหัวแม่งตัว มาหอแล้วยังสียำเขาป้อนจิ้มเจียวให้ยุกูสุกตกเงื่อนก็หักตายเท่าละ
เออ ปูสาดก็ได้ว่าแต่อาหารเต็มสาด
เอิ้นมาแล้วบ่มีแนวอยู่แนวกินก็ซ้ำเอิ้นคนมาเว้าพื้นเจ้าของตัว
โอ้อันนี้แมน
แมน
ข่อยเคยไปกินงานแนวหมู่เนี่ยคันบ่อิ่มบ่เต็มข่อยสามารถสิลงเฮือน
เอ้าเจ้ามาสิฮู้ว่าเจ้าติ๋ม
บีบเบิ่งหนังท้องเจ้าของคันมาเกียนเท่าหน้าผากจ้างข่อยกับบ่หนี
โอ้
บ่ขาดทุนตัวนี่
ปันสินี้ย่างเขาได้คั่วมันตัว
เป็นหยัง
ละใส่ถุงปกติจิกสองถุงนี่เด้อ
เออ
เฮือนข้างๆเขาฝากว่า
เออ
ก็เป็นกูลืมพุ่นตัว
โอ้
เจ้าคือของจันน่ะเขาใส่จักบาทล่ะ
เออเอาก็
บ่มีผู้ฝากมาดอกแต่ว่าเฮาเว้าเอาเฮาอยากได้ของฟรี
โอ้โห
อันลาบซื้อจะไปฟักมุนเลยแล้วมันแหง่เขาบ่กินเลยเขามักแบบซี่กุนที่หนาแต่ได้แห้งดี
หืม
เออ
อ๋อ
<laughs> เออเขากินจางเถอะได้ล่ะ
อ๋อ
สิปรุงถือปากเขาบ่เนาะเนาะนี่เนาะ
เอาเจ้าคือบอกไปยังสันอีก
เฮาสิไปเฮ็ดสม
โอ้
แค่สิหลอกของเขาตัวสนิทมันมีผู้ฝากจักเม็ดได้เยอะนี่
ดีบ่ดีตีแต่ว่ามาปรุงรสใหญ่เจ้านั่น
เออ
ตัวตูดเข้าไปปั๊บเผลอๆลักสิ้นสันคาจังซี่ข่อยก็เอาได้ข่อย
อ๋อใส่ในกระเป๋าเลย
บ่แล้วผ้าขาวม้าเฮาเตรียมไปนํอยู่
อ๋อ
วางใส่ผ้าขาวม้าเฮาหันหันดีๆเคี่ยนใส่หน้าผากแล้วอาบ
เอาเลือดสิบ่ไหลสดๆบ่
นั่งโดนคุยกับเขาหัวมันก็ซึมแล้วเนาะเขา
เออ
เขาบ่ท่วงที่ไอ้
ท่วงซั่นตัวว่าพ่อใหญ่หัวเจ้าคือจึงมีเลือดไหล
เออ
สิแม่นจะได้บุกกูกลมมาวิดขังเราบ่หันปฏิโตมาวิดแห้งโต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 
บ่บ่บ่มึงสิใส่ยางให้พ่อ
ใหญ่เขาใส่ที่เขาเสียนซีน
อ๋อเฮ็ดได้ซั่น
เขาก็เฝ้าลงเฮือนที่ก้มจับหัวกันไดปั๊บมันหนักซีนตกเปแล้วหุ่น
เออ
เครื่องผ่าเข้ามาเครื่องซีนหมาคาบแรงเขาปลาม่อนมิดตีลีแล้วบ่ได้ที่แจก
ผมแน่บ่ได้กินจ่อย
หมอย่อมอ้วยหนาเขาได้ขั้วแบกขาจักหัวขวมหัวเวิ้นนะเว้ย
เอาไปยังขาจะ
โอ้ก็ไปเผาไว้ตะแกรงสะพักกิเล็กหันอุดรูดแล้วนั่น
เราบ่ขาดทุนซะสั่นในงานนี่
มัวแล้วฮะจะยำพุดพุดนะเว้ย
ดีมากเอาเฮาฮู้แล้วจังสิงานเฮาใหญ่คนเว้าพื้นได้ขางัวจักหาตัวเลี้ยงแขก
ตามสั่งอ่ะ
โอ้ยตามสั่งตามสั่ง
อืม
อายคอยไปเศร้าไปสวยเจ้าเตรียมไว้เด้อสิ้นสันคอยมักขนาด
ยัง
โอ้ยมักของดิบแท้น้อ
ดิบๆอ่ะ เอา
สะพ่อบ่ฮู้เรื่องกันเด้อเพิ่นบ่แม่นคนญี่ปุ่นเพิ่นมาจากประเทศลาว
ฮะ
ขันหมากผู้บ่าวลาวสิมามักผู้สาวไทย
โอ้มาแตาลาว
เออ
คือคนตัวละเนาะ
คือ
เว้ยว่าให้
มึงเห็นกูเป็นขี้กระปอมไปตี
ว่าให้มันดีเด้อผู้ใหญ่บ้าน
มานี่ไหม
บ่ อันคือคนไทยคือพี่น้องทั้งไทยอยู่สันดอก
ไม่ไทยกับลาวกับพี่น้องกันต่อ
เออ เออ
อันเพิ่นมาหยังล่ะต่อพอ
อันเพิ่นแห่ขันหมากมา
ขันขันมาหยัง
อันผู้บ่าวทั้งลาวลูกสาวข่อยไปทั้งไทยสิมาเป็นดองกันเดี๋ยวนี้
โอ้เจ้าเสียวลูกเขยสันบ่เดี๋ยวนี้
เออจะมาเอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาประกาศออกเครื่องกระจายเสียงนี่ให้พี่น้องเฮามามารับทราบมาเอาบุญน้ำกัน
โอ้ยกูบ่ผูกกับปัก
อาพี่น้อง เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่ขณะนี้กับบ่อื่นบ่ไก่สลาลา คือเสียงจากบ้านพ่อกำนันสลาลา
เออ
อ่ะคือมื้อนี้เพิ่นสิจัดงานกินดองอ่าบอกง่ายๆภาษาบ้านเฮาคือเพิ่นสิเอาลูกเขย
เออ เออ
เออเพิ่นบ่ได้แจกการ์ดบ่ได้ไปเซิ้นพี่เซิ้นน้องฮอดบ้านฮอดซอง
เออ
เออก็อย่าถือสาหาความอ่าถือว่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม อืม
อ่าเพิ่นก็เลยให้พ่อผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะประกาศทั้งมักอโหลโปทั้งหอกระจายข่าวให้พี่น้องเฮาได้ยินทั่วๆกัน
เออ
อ่าพี่น้องบ้านเฮาได้ยินแล้วก็บ่ว่าสิอยู่ทงไฮ่ทงนา
มาซอยกัน
เออฟ้าวก็มาซอยๆกันหลายไม้หลายมือ
อืม
อ่าเพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไหมหลายตำเพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดเฮียนงามเพิ่นว่านั่นน่ะ
อืม เว้าม่วนปากเป็นสมกับไปเมืองญี่ปุ่นตะละนะ
เออ ครับ
บ่เว้าพื้น
อ่าก็สั่นแผนกแม่ครัวเฮาเด้อ
เออเว้าถึงได้ไหมเว้ย
เออมาฮอดแล้วเฮาก็ฟ้าวจัดแจงก่อนอาหารอื่นเฮาสิแล้วเฮาก็เสิร์ฟอาหารว่างเพิ่นซะก่อน
เออใครแน่เว้ยบัดนี่
ฝรั่งว่าออเดิร์ฟ
เออเออนั่นละ
ออเดิร์ฟ
โอ้อาหารว่างเมืองไทยนี่ผลไม้แน่นอนเลย
แมน
ถูกต้องถูกต้อง
เหม็นผลหมากหนักไม่ยังกะสร้างจะให้มันมาโกกันแล้วกัน
เอา
บักโกนไปยัง
มันแค้น
มันบ่แม่นผลไม้บ่แม่นมาโก
มันฝาดนะ
อาหารว่างอะนะ
แม่ง
ไม่ยัง
จานเป่า
เอา
จานปองมาสิมีหยังอยู่หันไหม
เอาก็ฟังแต่ว่าอาหารว่างหูแตกบ่ได้ยินสมอ
เอา
ข้าว่าสั่งก็บ่ต้องมาเสิร์ฟดอกกูว่างมาตลอดทางเลย คือพะโล
เอาก็สั่นแผนกแม่ครัวเฮาเด้อ
อ่า
เอามาฮอดแล้วฟ้าวๆไปสีเขาไว้แน่ เออสีแล้วก็ฟ้าวมามาบ่เกินบ่ายสองดอกมื้อเนี่ย
เขายังม้อนสีอยู่
ได้กินแน่นอน อาก้อนจะกินข้าวกินน้ำเฮาก็ได้เลือกย่ามงามดีอาสู้เขาเล่าขวนผูกคอต่อแขนแล้วจึงกินข้าวกินน้ำ
อืม
เออซ้ำก็ขอ
อืม
เออเอาบาดนี้ยกผ้าขวนมาบาดนี้
แล้ว
ยกมาพร้อมแล้วเด้นี่
มาพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เอามาพร้อมซั่นบ่
เออ
เออ
ห่วยคือบ่สู้มาแต่บ้านพุ่นเลย
ห่วย
ป้าที่ก็มาสู้พี่ต่อ
เอ้ เอาบาดนี้เซินสู่ขวัญสลาลา
มีแห้งสู้บ่นอกกู เฮ้อสีส
เออแผนกีแม่ครัวเด้อแม่ครัว
เออย่ำให้ก็ดี
เอาลืมไปสนองว่าหันกระได
อืม
เออสีเขาสีน้ำมันแล้วก็ฟ้าวมาไว้เด้อหอมสะระเนหอมบัวมะหันมาซอยไว้อาเส้นสิแกงใส่ปลามุ่นน่ะแซ่น้ำไว้พร้อมบัดย่ามแกงจังทิมบุบใส่หม้อปฏิซ้ำแกงลวดให้กันกินสะละลาเอาบัดเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ขี่ไล่ปนังกะสร้างกาเป็นแม่ขั้วแท้ เป็นจังเป็นมันที่แกงตะปูสามมันตัวสู้กูกิน เฮ้ยสีส
เออปลาคอสิแกงเด้อปลาคอน่ะนะ
ี
ขัวเก็ดให้มันละเอียดซะก่อนเด้อจังแกงเอาอย่ามันฆ่าข้อเพิ่นน่ะดอกเพิ่นสิเว้าพื้นท่านขวัญเฮาว่าบ่เรียบบ่ลอยเอาบัดเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ฟังมันเว้าจังกูบ่มีแขวยำนี่แหม เฮ้อสีส
เออน้ำปูน้ำปลาเด้อน้ำปูน้ำปลาแต่แม่ครัวฟ้าไปหามาไว้แน่อ่ะขั้นเด็กมาเนี่ยเขาสิปิดตึกสลาลาเอาบัดเนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
ี โอ้ยน้ำป่ายังบ่ทันได้หาอยู่วันนี้ เฮ้อสีส
เออีแผนกเครื่องสมมานั่นเด้อโกมวยเอ้ยหาเตรียมไว้แน่อาสนะหัวใหญ่ๆเออผ้าสลงตรงงามๆสินไหมหยิบตรงไว้พร้อมผ้าแพร่มันเล่นซึ่งพร้อมเด้อหาประท่านกับผ้าฮีมอนมุนละมันฝ่ามันฟางได้เฮ็ดจังไหนบ่เป็นแล้วเนาะมันจอมันจันเอามาเดี๋ยวเซินสู่ขวัญสลาลา
มือ เบิ่งกูเลยทิศ
เออเออ
อานาพิจารณาให้ดอก
เฮ้อสีส
เด็กน้อยีซุ่มดมกระป๋องนั่นเด้อ
ใช่ล่ะ
อย่ามาหาดมแถวนี้เด้อ
ใช่ล่ะ
อายแขกบ้านแขกเมืองพะเนี่ย
เออแมน
คนสิมาผู้หลักผู้ใหญ่บ่มีหูมีตา
อ่า
มันเบิดสมัยดมแล้วกระป๋องกันน่ะ
เออ
ข้ามเขาคุยเอา มันจังตายไว้ เอาบ่เนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
โอ้มันคือดีแต่บุญญาบ้านวะ
เนาะผู้ใหญ่บ้านตัวอย่าง
ผู้ใหญ่บ้านตัวอย่าง
เฮ้เตรียมเอาหลุดดอดเอา
หลอดดูด
ตัวหลอดดูดเอา เฮ้อสีส
เออแผนกีขางัวเด้อแผนกขางัว
อีกละ
อ่าลุงโจ อาทิตย์ยงอาทิตย์เขมันน่ะนะฟ้าวไปคาตามนาที่เจ้าของอย่าลืมเด้อรถแกน้ำเราไปยู่เอาข้าวมันน่ะไปขันข้อน้ำมีดปลาแหลมอย่าลืมเด้อเอาไปแท่งข้อเอออย่าลืมไปขางัวเอามีดประตูไปแท่งข้อบ่ได้สแตกได้ขางัวนะเอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
อะไรมันต่ำไม่ขั้นเหลารถอย่าง อยู่สมบูรลุงโจบันเนี่ย
ไปยัง
ไปเรียนสะพานขาวพุทธพานไม่พุ่นล่ะ ฮ่าสีสี
เออลุงโจไอ้ลุงโจ เบิ่งให้มันทั่วมันเถิงเด้อบีมันนั่นเด้อ หาเขาไปเสี่ยงไว้ปลายต้นกล้วยนะลืมของแซ่บปันกันกินอย่าปันกินกันเออสามสิบกีบขั้นเทหน้าเพียอ่อนเพียแกเอาของผู้ใหญ่บ้านเตรียมไว้เด้อสิของผู้ใหญ่บ้านน่ะนะเอามาแต่เซินสู่ขวัญสลาลา
โอ้ เฮ้อสีส
อ่ะส้มนั่นเฮ็ดหียังกันนะฮะ
ใช่ล่ะ
ไต่ไฟมองๆกันน่ะนะ
ใช่ล่ะเฮ็ดหยังล่ะ
อ่ะส้มเด่นไฮโลสมอ
ไหนล่ะ
งานสมีกับเล่นไฮโล
เศร้าแม่
อย่าเรียนเด้องานนี่เด้อ
เศร้าเด้อ
งานพอกำนันเดี๋ยวเนี่ย
แมน
เออ
เก่งอกเก่งใจเพิ่นได้ไหมเว้ย
เออ
อ้อ
เศร้าเล่น
เช้าเล่น
เศร้า
เศร้าเด้
อย่าให้ข่อยย่างไปนี่เด้อ
มันจับเด้
ขั้นข่อยย่างไปนี่
จับโหลด
ข่อยสิอดเรียนน้ำบ่ได้เนี่ย
ไว้
เอาบ่เนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
หัวเข่าใหญ่มันอยู่พี่เจ้าสัน เฮ้อสีส
อ่ะเสือเหียมเด้อเสือเหียม
ีมือ
พี่พี่ อย่าใส่อารมณ์พี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็น
เป็นหยังล่ะ
อดเอา
มือเอิ้นหาหยังมาเหี่ยม
ฮะอ้าว
มือจะคู่อลิกูบ่นั่น
น่ะแน่
กูใจให้ก็เป็นเลยเลยนี่ กูตั้งท่าสีอยู่นี่ใกล้จะเกิดไฟแล้วแม่ สิประกาศเที่ยเดียวก็แล้วตัวนี้ประกาศเอาประกาศเอา คิดพ่อย่ำนั้นก็จะมาประกาศย่ำนั้น
หมดแล้วบัดนี้
มาตั้งกล้าตั้งให้มันเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่
บ่มีผู้คือนี่ล่ะ
ทุกอย่างทุกแนวพอท่านพร้อมจากอย่างแค่แนวที่ประกาศหาที่แตกยัง